โครงการไร่ละพันมาแน่ เพื่อไทยขอเกษตรกรใจเย็น รอนายกอิ๊งเคาะพยนี้ กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ นายนพพล เหลืองทองนารา สสพิษณุโลก พรรคเพื่อไทย กล่าวว่าที่ผ่านมานะครับ เกษตรกรได้สอบถามถึงมาตรการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ว่ารัฐบาลจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งจากการสอบถามไปยังกระทรวงพาณิชย์ ทราบมาว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบข จะมีการหารือภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับ นายนพพลกล่าวอีกว่า ในส่วนของการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมนาข้าว พืชไร่ต่างๆนั้น รัฐบาลพร้อมจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรทุกกลุ่มที่พบว่าพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมทั้งหมด พร้อมทั้งมีการเสนอให้ปรับจำนวนเงินช่วยเหลือจากเดิม นาข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท เป็น สองพันสามร้อยแปดสิบหก บาทต่อไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ในขณะที่พืชไร่พืชสวนต่าง ก็มีการเสนอปรับราคาค่าชดเชยขึ้นตามไปด้วยนะครับ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ที่รัฐสภา นายชัชวาลแพทยาไทย สสพรรคไทยสร้างไทย ได้ตั้งกระทู้ถามสดต่อนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา และมาตรการพยุงราคาข้าวเปลือก ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นาย ณพินทรศรีสันพาง รมช.พาณิชย์ เป็นผู้ตอบกระทู้สดนะครับ โดยนายชัชวาล กล่าวว่านะครับเรื่องค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้ตอบยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลนะครับว่า ในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะยังได้รับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือไม่ แต่ยังมีสัญญาณที่ดีที่รมช.พาณิชย์นะครับ ได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท อาจจะถูกแปรสภาพจากเงินโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ที่มีอยู่แล้วในกรมการข้าว กระทรวงเกษตร เพราะก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมิถุนายนกระทรวงเกษตรได้เสนอโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แต่ปรากฏว่าโครงการนี้นะครับไม่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องเกษตรกร ทำให้โครงการต้องหยุดชะงักลง รมช.พาณิชย์ ได้ชี้แจงว่านะครับ จะนำเงินงบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ที่ใช้ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง มาพิจารณาแปลงเป็นค่าเก็บเกี่ยว ต้องรอดูว่านะครับในการประชุมนัดแรกของกระทรวง เกษตรและนบขนะครับ จะมีการหยิบยกเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมหรือไม่ คำตอบที่ได้รับจากรมช.พาณิชย์ในวันนั้นนะครับ ยังมีทิศทางที่ดีเพราะท่านได้ชี้แจงว่า อาจจะมีความเป็นไปได้ และอาจจะนำกลับมาหารือกันใหม่ในการประชุมของนบขนะครับในขณะที่นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยและกรรมการนบข กล่าวนะครับ จากราคาข้าวหอมมะลิที่ผู้ส่งออกกำหนด มาแปลงเป็นราคาข้าวเปลือกในการรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนา เห็นแล้วรู้สึกผิดหวังเพราะราคาต่ำเกินไป ดังนั้นนะครับ ทางสมาคมนะครับจึงได้เสนอผ่านกรรมาธิการ ในสี่มาตรการของรัฐบาลในอดีต ที่ช่วยเหลือชาวนาได้ผล และช่วยรักษาเสถียรภาพราคาข้าว โดยไม่ไปยุ่งกับกลไกตลาด อาทิเช่น สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีหรือจำนำยุ้งฉาง มีเป้าหมายดูดซับปริมาณข้าวออกจากตลาดสามล้านตัน โดยกำหนดข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการและวงเงินสินเชื่อต่อตันดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิขอตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ขอตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาม ข้าวเปลือกปทุมธานี ขอตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ขอตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รวมถึงมาตรการอื่นๆ เชื่อว่านะครับจะทำให้พี่น้องชาวนาพึงพอใจ และหากมีการประชุม จะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมนบข.ในทันทีนะครับ